ครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธแหละครับวันพุธที่25เนาะครับเนาะครับ ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับกดติดตามพร้อมครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ติดตามไว้ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นลาวพัฒนาล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ งวดประจำวันที่25ล่ะครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับชุดนี้ครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งมาเบิ่ง มื้อวันที่23ก่อนนะครับเนาะครับวันจันทร์ล่ะครับ วันจันทร์ที่แล้วนี่นะครับ สำหรับเลขครับของปู่ขุนก็มีบนล่างครับสำหรับเลขวินของเพิ่นก็054789ครับ เลขที่ออกก็เป็น2703ครับ27ล่ะครับเลขล่างนะครับเนาะครับ27 02 37 02 07 03 27ไหมครับ27ครับอันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ กับของเพิ่นก็มาอยู่ครับ0 2บ่มี7ก็มาครับ มา0กับ7อยู่ครับ ครับสำหรับเลขรูดของปู่งวดที่แล้วครับปู่รูดไปที่5ครับ รูดไปที่5ครับก็จับมากับ05 07ครับ ก็05 07 48 48 57 58 57 58ก็59ล่ะครับ59 79 7คู่ครับเพิ่นให้มา7คู่งวดที่แล้ว เลข3ตัวก็5ไอ้7 5 9 8 0 5 4ตัวเพิ่นก็ให้มานำครับ8505ครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขหลุดก็หลุดครับ มาตะวินครับมาวินมา2ตัวครับ มา2ตัวครับสำหรับวินของเพิ่นครับ ครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นวันที่25นะครับเนาะครับ เอาเพิ่นก็ส่งมาแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับ ชูมือชูเวียนนี่ครับ สะดวกสบายครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนาครับ ตัวเลขประจำวันเนาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 25 วันพุธที่ 25 กันยาครับ กันยายน 67แหละครับ ครับสำหรับเลขปู่กับบนล่าง บนล่างครับไปบนล่างครับไปทั้งบนทั้งล่างครับ กับเลขวินของปู่ เลขวินปู่ให้มากกับ0 1 2 1 2 4 6 4 6 7ครับ4 6 7ครับ มี6ตัวครับมี6ตัวครับ สำหรับเลขรูดปู่รูดไปที่ เลขรูดนะครับเด้อครับรูดไปที่1ครับ1ตัวเดียวครับ มาเน้นๆเพิ่นว่าปู่ว่า ครับสำหรับชุดนี้ปู่ก็ให้มา7คู่ครับ มีเลข7คู่ มี7คู่ครับก็มี1 1 4 1 6ฝนก็ตกครับซุมื้อนี้ ตกหมดมื้อหมดเว้น17ครับ17ครับแล้วอีก ชุดหนึ่งก็เป็น70 70 72ก็72 73ครับ73ตัวสุดท้าย74ครับ74หรือ47ครับ เดี๋ยวแต่สิคิดเนาะครับเนาะครับ มี6คู่7คู่7คู่ครับชุดนี้ ครับ ชุดลาวพัฒนาของปู่ครับ เอามาเบิ่ง3ตัว3ตัวมีอยู่4มีอยู่4หางครับ มีอยู่4หางนะครับเด้อเลข3ตัวของเพิ่น ครับ8 1 4แล้วก็8 1 6 418 ครับ กลับไปกลับมาซื่อๆ ตัวนี้ครับ ปู่กลับไปกลับมาซื่อๆ ครับ 417 ครับ เลขสามตัวครับ อันนี้สามตัว สี่ตัวครับ สี่ตัว ปู่หลายครับ เอา มักกะจั่งจัดเด้อครับเด้อ เลขสี่ตัวครับ 1416 อันนี้เป็นสี่ตัว ไปที่ 17 16 1716 ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 25 แล้วครับ เอา มาเข้ามาเบิ่งตัวกลมของปู่ ปู่ขุนพารวยเหรอครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของปู่นะครับเด้อ ทีนี้ครับ ปู่ขุนพารวย ลาว ลาวครับ เป็นลาวครับ ทางเมืองนอก เป็นเลขเมืองนอก ลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาปู่ประจำวันที่ 25 บนล่างครับ บนล่างปู่ อันนี้เป็นเลขวินเด้อครับเด้อครับ เป็นเลขวิน เอาไปวินเอาครับ ปู่รูดไปที่ 1 ครับ ชุดนี้ ปู่รูดไปที่ 1 ครับ กลมเด่น กลมเด่น 16 ครับ พวกนี้รอง เพิ่นว่ารองหมดครับ เป็นตัวรอง รองไว้ครับ รองไว้ 74 ตัวสุดท้ายครับ สามตัวปู่กลมเด่นไปที่ 816 816 สามตัวครับ สี่ตัวรองไว้ครับ ซุมนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักสี่ตัวก็มีครับ สามตัวก็มีครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ หลายตัวครับ หลายตัว ครับ นี่เป็นชุดลาวพัฒนาของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆ เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขงวดนี้ครับ วันที่ 25 นี่แหละครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ วันนี้วันพุธครับ เลขบนล่างของปู่ เลขวินของปู่ก็ 012467 รูดไปที่ 1 นะครับเด้อครับ จับ 1 ไปเลยครับ เอาตัวเลขงามๆ มาฝากครับ มาต้อนเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีสุขๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อครับ มื้อแลงนี่ครับ สามตัวสี่ตัวของปู่แตกครับ มื้อแลงเพิ่นว่าครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ